ค่าใช้จ่ายร่วมกับความรับผิดส่วนแรกคืออะไรครับมันเรื่องเดียวกันหรือเปล่าครับ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องเดียวกัน คนละคำเลย ค่าใช้จ่ายร่วมภาษาอังกฤษคือ co-payment เนาะ ความรับผิดส่วนแรกภาษาอังกฤษมันก็คือ Deductible เพราะฉะนั้นคำสองคำนี้ไม่เหมือนกันและทำงานคนละแบบ Copayment คือค่าใช้จ่ายร่วม คำว่าค่าใช้จ่ายร่วมแปลว่าถ้าเรามี Copayment ติดเงื่อนไข Copayment ขึ้นมาเมื่อไหร่ 100 บาทค่ารักษาพยาบาล Copayment 30 เราต้องจ่ายด้วย 30 บริษัทประกันออกให้ 70 นี่คือการทำงานของ Copayment มันจะมีการลักษณะของการเป็นร้อยละเป็นสัดส่วนของยอดค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น แต่ความรับผิดส่วนแรก ชื่อมันคือความรับผิดส่วนแรก นั่นหมายความว่ามันจะตัดส่วนแรกออกมาก่อน ตามยอดที่เราระบุไว้ สมมติว่าเราบอกว่าความรับผิดส่วนแรกคือ 20,000 บาท ถ้าเกิดบิลนั้นน่ะมันคือ 50,000 เราต้องออกเองก่อน 20,000 บาทแรก แล้วอีกที่เหลือเนี่ยบริษัทประกันจะเป็นคนจัดการให้ 30,000 บาทก็แล้วแต่ยอดที่เกิดขึ้นเนาะฉะนั้นความรับผิดส่วนแรกกับ Copayment มันคล้ายกัน คือเราต้องจ่ายเหมือนกันนั่นแหละ เราอาจจะต้องร่วมจ่ายกับประกันเหมือนกัน แต่ว่าลักษณะการจ่ายมันจะต่างกัน ถ้าเรามีทั้ง Copayment และ Deductible เวลาทำงานมันทำงานคู่กันเลยนะ มันไม่เลือกนะ เพราะฉะนั้นเวลาทำงานก็ดูก่อนว่าความรับผิดส่วนแรกเกิดขึ้นหรือเปล่า มีหรือเปล่า ถ้ามีต้องตัดความรับผิดส่วนแรกออกก่อน แล้วค่อยเกิดตัว Copayment หรือค่าใช้จ่ายร่วมตามมาทีหลัง